สวัสดีครับ มาเจอกับบ่าวเปิ้ลนี่เราครับ มื้อนี้บ่าวเปิ้ลจะพาไปยามกับดักครับ มื้อนี้ครับ ไป นี่ บ่าวเปิ้ลจะพาไปยามกับดักนะครับ อยู่หมายนี่มีสองหลังครับ แต่ว่าใส่ไว้สองหลัง ไปลุ้นกันว่าสิมีโตหรือบ่มีโตครับผม บ่หลายครับ มื้อนี้ย่างมาผู้เดียวโดดๆ ไปลุ้นกันครับผม นี่นะครับ ฮอยมันมาดูด ย่างไหมครับ ไปพายเบิ่ง ฮอยมันมาดูด นี่ เต็มพุ่นน่ะ ฮอยหมา ฮอยใหม่ๆ วะ ฮอยหมาบ่ครับ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปลุ้นกันหลังแรก หมานหรือบ่หมาน ฝนก็ตกครับ ฝนก็ตก ก็ตก ฝนเนาะ เฮ้ย ฝนตกมาเลย คือว่า เฮ้ย คือมิด คือมิดแท้ครับ คือมิดแท้ มิดโพด มิดโพด นี่ดิ มิดซีรีครับ มิดซีรี มิดซีรีครับ นี่ครับ ไม้ นี่ครับ กับดักนี่ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ไป หายเดียวเลย ไปลุ้นหลังต่อไป สิมาก็บ่มา สิมาก็บ่มาครับ มาผู้เดียวครับ มาผู้เดียวมื้อนี้ มาผู้เดียว เอ้ย โอ้ย ฮอยมันเต็ม ฮอยมันโดดเต็ม ฝนก็ตก มันสิบ่จังอยู่วะ มันสิบ่จังจักบาทอยู่วะครับผม มันสิบ่จังให้บ่าวเปิ้ลอยู่วะ เปียกเบิดบาดนี้ เปียกเบิดครับ ลัดมาทั่วที่ เนี่ย หลังนี่ หลังนี้หลังเฮา มันจะเป็นจั่งใด นี่ฮอยมาดูด ฮอยมาดูดรอย เบิดเลย ลุ้นกันครับ อีกหลังหนึ่ง ไม้เก่าไม้เดิมนี่แหละครับ เนี่ย เบิ่ง ฮอยมันหลุดลงล่าง แม่นเบิด ฮอยไม้ใหม่ตัวนี้ ฮะ แม่นฮอยมาเมื่อคืนนี่บ่นี่ เนี่ย เดี๋ยวผมพายย่างลงไปเบิ่งเด้อ เฮ้ย แม่นบ่วะ มันมาเหยียบอยู่วะ เงียบครับ เงียบ ใส่ทางนี่ เงียบเลย พาลงไปเบิ่งฮอยมัน เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งฮอยเด้อ โอ้ย ฝนก็ตกรินแงะๆๆๆ นี่นะครับ เฮ้ย ฮอยมาเมื่อคืนนี่ตัวเนี่ย เนี่ย ฮอยมาเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย อีหลี อีหลี ฮอยมาเมื่อคืนครับ เนี่ย อีหลี เนี่ย เนี่ย ฮอยมาเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย แม่นนี่เนี่ย ฮอยมาใหม่เลย แต่ว่ามันบ่ไปทางไหน โอ้ย เสียดายแต่ว่า เนี่ย เนี่ย ฮอยมาใหม่เลยครับนี่ เนี่ย เนี่ย เฮ้ย เบิ่งบวกมัน เพีย บวกมันมาเล่นน้ำครับ เพีย โอ้ย แม่นเบิดครับ บวกมันมาเล่นน้ำเนี่ย โอ้ย ฮอยใหม่ๆ อยู่ครับ โอ้ย เนี่ย ฮอยใหม่ๆ เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก่อนฝนนี่ นี่ เมื่อคืนนี่ครับ ลงมา โอ้ย มันบ่ไปหากับดักวะ โอ้ย มันบ่ไปหากับดัก มันบ่ไปหากับดัก เนี่ย ฮอยใหม่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ฮอยใหม่เนี่ย โอ้ มีฮอดเขียดอีโม่ เนี่ย ฮอยใหม่ ฮอยใหม่ใหม่เลยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย หลังฝนอยู่ โอ้ย เบิ่งฮอยมันน่ะ เนี่ย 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 โอ้ย นั่น โอ้ย มันบ่ลงไปใต้วะ บ่ลงไปข้างใต้ไหมครับ โอ้ย มันบ่ลงไปหากับดักบ่าวเปิ้ล กับดักบ่าวเปิ้ลอยู่ตรงนั้น แล้วมันมาย่างนำทาง ฮอยมาใหม่เลยครับเนี่ย ฮอยมาใหม่เลยครับ โอ้ย เสียดายเลยว่ะ ไม่เอาไหมครับ เดี๋ยวรอลุ้นใหม่ครับผม เดี๋ยวบ่เกินอีก 2-3 มื้อครับผม รู้เรื่อง เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเปิ้ลก็จะเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็มายามแค่นี้ เอ้า คันฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเปิ้ลหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเปิ้ลนะครับ เป็นกำลังใจครับ โอ้ย มันลงมาอยู่ครับผม แต่ว่ามันบ่มาเหยียบบ่วง เอา ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ